โอ้โอ้โอ้อีกา
อีกาหมอกกระนัด
อีกา อีกาบอกขนาด
อีกาหมอกกระนัด
อีกามึงอยู่หลังกล่องแบ็คเอ้ย อีกาเหมาะขนาด เฮ้ยเพื่อนยิงดาวแล้วตัวเนี้ยเหลือแค่กับมึงกับแบ็คในบ้านเลย
เอ้ยสองตัวสองตัวเดี๋ยวมาสองตัวน่าจะสองตัว
อีกาเหมาะขนาด
ในเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ห้องน้ำห้องน้ำนี่ห้องน้ำนี่
อีกาเหมาะขนาด
อีกาหมอกกระนัด อีกาหมอกกระนัด
มันต้องมีท่าด้วย อีกาเหมาะขนาด อีกาเหมาะขนาด ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เหมาะขนาดเหมาะขนาด
ฮ่าฮ่า
อีกาเหมาะขนาด
เฮ้ยใจเย็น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 ก็รำคาญแล้วพี่ไง
ไหนวะ
ไม่รู้มันอยู่ไหน
อี
อยู่ในนั้นเหรอ
อี อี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 กันไว้กันไว้ กันไว้กันไว้ กันไว้ ไอ้เหี้ยไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไอ้เหี้ยวิ่งติดกูตาย อีกาบอกขนาด
พี่ตรงนี้จะตายแล้วตรงนี้จะตายแล้ว
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บมากตัวนี้เจ็บมากเพื่อนเพื่อนไม่มาสักทีอ่ะแม่งอะไรวะเนี่ยตายมึงตายมึงโผล่ไปนิดเดียวเว้ยเพื่อนเพื่อนมึงออกขวาไปตึ๊กยิงก่อนเลยให้มันปั๊มยาสิมึงรอให้มันปั๊มยาโอ้โหดูดีเอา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 อยู่ขวา ไปดูซ้ายสบายเอา
เอายิงยิง
โอ้ย อีกา บอกขนาด
ใจเย็นใจเย็น
บอกขนาด บอก ขนาด
อีกาบอกนะ
คุณลุงอีกาโปรด
เฮ้ยไม่ออกจากบ้าน
มันอยู่ขวาหมดเลย
สถิตแต่ผม
มันอยู่หน้ากูสี่ตัวเลย
เย็ดเย็ดเอาวะวะมึงเปิดมาบอกว่าอีกาบอกขนาดนี้
อีกาบอกนะ
What the fuck
อีกาบอกขนาด อีกาบอกขนาดอีกาอีกาบอกขนาดอีกาอีกาบอกขนาด อีกาบอกขนาด
ได้ได้ได้ เฮ้ย
แล้วใครเป็นของกูเนี่ย
มีคนขอร่วมทีมแบ็ค
แล้วที่นี่ใครเนี่ย
ไม่รู้
พี่แบล็กพี่แบล็กพี่วินพี่วิน
แบ็คเปิดไมค์แล้วอีกาวขนาดเลย
ใช่ปะเนี่ยสองคนเนี่ย เอฟ ซี นะ
อีกาบอกขนาด
โอ้ผมติดตามอยู่ติดตามอยู่ เออเราติดตามช่องเขาด้วย
เอ้ยสองคนด้วย
อีกาบอกขนาด
โอ้พูดเยอะพี่วิน
พูดเหี้ยอะไร
พี่ไม่พูดเลย พี่วิน
อีกาบอกขนาด
อะไร
เฮ้ยบุกเลยดีกว่าว่ะของจริง
เอาไปบูเลยหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยมึงกล้าหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไหนไหนไหน ไหนไหนโชว์ตัวให้พี่ดูหน่อยดิน้องตึงตึงตึงโคตรตึง
ตัวข้างในตัวข้างใน
ดีไงดี ไอ้ไอ้เหี้ยแม่งดักอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์ตายกูแตก สเปค